ไปหน้าพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ไก่เติบอยู่ เกี่ยวข้าวก็มีแหละจุ่มเกี่ยวแล้วก็นี่ จุ่มตาลังถอกก็มี
ท่าเดี๋ยวนี้เด้อท่าเดี๋ยวเด้อ
ทางนั้นเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศทุ่งให้ทุ่งนาในหน้าเขาเองเด้อเถียงนาน้อยพอใหญ่แล้วเห็ดไว้ อุ้ยปากคออ้าลูกกูตกน้ำ อุ้ยน้ำใสปลาซิวพุ่นน่ะ โอ้ย น้ำกระใส ใส อันนี้ก็จะเป็นง้วผู้ใดพี่น้อง
เออเถอะเออบอกกันนั้น
เงา
บอกกัน
สวย
โอ้ย บ่ปอง
จ้ะ มาแล้วหอยของคุณจิโร่ จ้ะ อันนี้เถียงหน้าเขาเองพี่น้องนี่จ้ะ เถียงหน้าน้อยนี่ต้อยเจ็บแล้วก็เถียงหน้าน้อยนี่พี่น้อง นี่ บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้พี่น้องโล่งๆทางนี้ ที่บ่หลายที่น้อยเดียว โกมากระแตโอ้ย กระแตเฮีย เออ น้ำมากระแตปักตีน
ทีนี้ก็ได้อยู่ว่าเขาอยู่ให้ได้
นี่ เข้ากับซ้ำนี้แล้วเสียซ้ำใด โอ้น้ำมากระแตเนี่ยโพดโพ
ให้นี้ละบักอันนั้นว่าน
งามอยู่ อย่าแตะง่วกิน ประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยหายหน้ากันละ ที่เฮากับมีซ้ำนี่แล้วเนาะแม่เนาะอ้อมนี่ฮอตนานี่ ฮอตนั่น ที่สามไหล แปะสามไหลที่สองไหลกลัว จ้ะ
นี่ตะกร้าเฮาได้กินอยู่เด้ปีนี้ก็ได้
ตะกร้างามอยู่ปีนี้
อืม
งามงามพี่น้องเข้ากันละ เนี่ย
โอ้
ไป
ไปพูดไปพูด